สวัสดีครับ ผมเตยสอนใช้งานรถ Mazda ใช้เป็นได้ใน 3 นาทีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถ Mazda CX3 นะครับ รุ่น BasePlus ครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าไอ้รุ่น BasePlus เนี่ย มันมีอะไรให้มาบ้าง มันต่างจากตัว Comfort ซึ่งเป็นรุ่นรองท็อปหรือตัว Base ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Mazda CX3 2.0 BasePlus นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ 2 นะครับในบรรดาในทั้งหมด 4 รุ่นนะครับเอามาดูเลยครับ ว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่คือจากด้านหน้า เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED แล้วนะครับ มีไฟ Daytime ด้วย ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหน้า ไฟตัดหมอกก็จะไม่ได้ให้มานะครับ ตัวนี้จะล้อ จะเป็นล้อแม็กนะครับ 16 นิ้ว สีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตกแต่งมาแล้วนะครับ ก็จะมีการติดกันสาดมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างก่อนนะครับ ถอยมานิดนึงจะได้เห็นด้านข้างทั้งหมดนะครับ ดูภายนอกกันก่อนครับ ตัวนี้จะติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตนะครับ นี่ดูไกลๆอันนี้จะเป็นการติดสเกิร์ตก็คือชุดแต่งนะครับ5ชิ้นนะครับเขาจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาด้วย ก็คือชิ้นนี้นะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ จะไม่มีมาให้นะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังไม่มีนะครับ จะมีท่อคู่ ปลายท่อเป็นโครเมียม อันนี้คือท่อจริงเหมือนกันนะครับ ใช้ได้จริงๆเลยนะครับ แต่จะมีกล้องมองหลังมาให้ครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ จะมีกล้องมองหลังให้ครับ แต่จะไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ ตอนนี้จะมีฝาปิดเก็บที่เก็บสัมภาระท้ายนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะถอดได้ เบาะนะครับจะพับ 40 60 เป็นเบาะพับแยกได้นะครับ ใช้งานได้อเนกประสงค์ตัวนี้ถาดท้ายนี่ จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่ ท่านลูกค้าท่านใด ต้องการก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ จะมาดูด้านในครับว่าเขาให้ยางอะไหล่มาไหมนะครับ นี่นะครับขนาด 16 นิ้ว เช่นกันมีแม่แรงนะครับ จะอยู่ด้านในตรงนี้ครับผมแล้วก็อุปกรณ์ถอดล้อแล้วก็ลากจูงครับเดี๋ยวเราดู ห้องผู้โดยสารตอนหลังกันครับ นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งข้างใน มองเห็นทัศนวิสัยนะครับเนี่ยฮะ ด้านหน้าเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูระยะขาของผมบ้างนะครับผมสูง 170 เซนติเมตรนะครับอันนี้คือการปรับเบาะแบบธรรมดานะครับก็ระยะห่างจากเข่าถึงเบาะคนนั่งด้านหน้าเนี่ย ก็ยังเหลืออยู่นะครับ และยังเอาเท้าเนี่ยครับสอดเข้าไปในใต้เบาะได้เลยนะครับ หลังคานะครับจะเป็นสีขาวครับ มีไฟ ของห้องผู้โดยสารด้วยตอนหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะครับ ดูแผงข้างประตูบ้างนะครับตัวนี้ ที่เปิดโครเมียมนะครับตัวนี้ นี่จะเป็นหนังเลยนะครับ ด้านข้าง มันจะเป็นแคปล่าครับ มีที่วางแก้ว ให้นะครับสำหรับ ผู้โดยสารตอนหลังครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู ด้านหน้ากันบ้างครับ มาพร้อมปุ่ม Smart Keyless นะครับตัวนี้เปิด หรือปิดรถล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะครับ เสา B เนี่ย จะเป็นแบบ Piano Black นะครับ ก็คือมันจะมีความเป็นมันเงานะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ด้านข้างครับ นี่ตรงนี้จะเป็นลายแบบ เรียบๆนะครับตัวนี้หรูหรานะครับ เส้นด้ายเย็บแบบประณีตนะครับตัวนี้ เข้ามาด้านในกันเลย ที่พวงมาลัยนะครับจะมีปุ่ม multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลื่อนสถานีได้รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี Cruise Control นะครับระบบควบคุมความเร็วคงที่มาให้ด้วย พวงมาลัยจะเป็นแบบไฟฟ้าครับ EPS ขับเร็วนะครับจะหนักขึ้นนะครับขับช้าจะเบานะครับปรับ น้ำหนักของพวงมาลัยตามความเร็วรถครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบ ทั่วไปนะครับธรรมดาตรงนี้ เดี๋ยวจะเปิด ให้ดูด้วยนะครับ วันนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยครับที่ให้มาจะเป็นขนาด 7 นิ้วครับ คอนโซลหน้านะครับ จะหุ้มด้วยหนังนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับ ตัวนี้ เบาะหนังผสมผ้า ลมจะมีมาให้ 6 ลูกนะครับ ตรงนี้ช่องแอร์นะครับ จะเป็น 4 ช่อง 1 2 นะครับ 3 และ 4 ครับ จะมีระบบ iStop มาให้ด้วย ตัวนี้จะเป็น มีระบบปัดน้ำฝนนะครับ อัตโนมัติครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ของ แอร์นะครับ เดี๋ยวปิดแอร์นิดนึง ลมมันออกเยอะ แอร์จะเป็นแบบมือหมุนนะครับ จะมีฮีเตอร์ให้ด้วย USB จะมี 2 ช่องนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับ Apple CarPlay รองรับนะครับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเกียร์ครับ จะเป็นแบบออโต้6 speed นะครับ สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Center Commander เอาไว้ควบคุมจอนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับผม มาพร้อมกับออโต้โฮนะครับ ช่วยอำนวยความสะดวก ตัวนี้ออโต้โฮเอาไว้ทำอะไรนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราติดไฟแดงอยู่นะครับ ปกติเราจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์จาก D นะครับมาเป็น N นะครับ เพื่อ เราจะไม่ต้องเหยียบเบรกตลอดเวลานะครับ แต่ถ้ามีออโต้โฮปุ๊บเรากดใช้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าตัว เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ จาก D มา N เลยนะครับ ค้างไว้ที่ตัว D ได้ และ สามารถเมื่อรถหยุดนิ่ง เราสามารถที่จะปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่า เรา จะ ออกรถนะครับ ไฟเขียวแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเหยียบคันเร่งแล้วไปได้เลยนะครับ ช่วยให้เราขับรถในเมือง เมื่อยน้อยมากนะครับ สะดวกมากๆเลย มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะใช้นิ้วเดียวในการ ดึงเบรกมือขึ้น และกดเบรกมือก็ใช้นิ้วเดียวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีโหมดสปอร์ตด้วยนะครับ ก็คือเอาไว้เร่งแซงนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับ การ kick down นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู ที่ วางพักแขนนะครับก็ระดับนึงนะครับ โอเคอยู่ ดูภายในการช่องเก็บของกันบ้าง อันนี้ผมสอดมือลงไปนะครับก็ลึกพอสมควรเลยนะครับ เก็บของก็ได้เยอะอยู่ โอเคครับ เดี๋ยว เอามาดู เบาะนะครับ นี่ครับเป็นเบาะหนังด้านบน เห็นไหมครับ ผสมผ้า ก็คืออันนี้เลยเนาะ แบบนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือภายใน Mazda CX3 BasePlus ตัวนี้นะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 156 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 204 นิวตันเมตร อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ราคา 809,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจดูที่โชว์รูมได้ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ได้เห็นแล้วนะครับว่าไอ้รถรุ่นนี้มันให้ออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับ มีข้อแตกต่างระหว่างตัว Base แล้วก็ตัว Comfort นะครับยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอจบ การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกับผมได้ใหม่ ในคลิปหน้าครับ ผมเตยสอนใช้งานรถ Mazda ใช้เป็นได้ใน 3 นาทีครับ